ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นี้ เป็นเรื่องปกติที่คุณอาจรู้สึกเครียด กังวล หรือตื่นกลัว บางคนอาจจะเครียดโดยไม่รู้ตัวก็ได้เช่นกัน มีวิธีสังเกตอาการยังไง และจะรับมือกับอาการเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง workpoint Today สรุปข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตมาให้ฟังกันครับ อย่างแรก อยากชวนทุกคนมาสังเกตอาการตัวเองกันครับ ว่ากำลังมีอาการเครียดเหล่านี้ไหม เบื่อ ท้อแท้ ไม่อยากทำอะไร เบื่ออาหาร โทษตัวเองบ่อยครั้ง อาการเหล่านี้อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังเครียดหรือซึมเศร้า ในช่วงวิกฤตแบบนี้ประกอบกับมาตรการ Social Distancing และการล็อกดาวน์ทำให้เราต้องอยู่บ้าน ลดการพบปะผู้คน การมีอาการเครียดขึ้น ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ แล้วจะรับมือยังไง กรมสุขภาพจิตแนะนำวิธีดูแลสุขภาพจิตใจ ดังนี้นะครับ ใช้โซเชียลมีเดียติดต่อสื่อสารกับคนที่คุณรัก ครอบครัว เพื่อน เพื่อแลกเปลี่ยนพูดคุย หรือระบายความวิตกกังวลให้กับคนที่ไว้ใจ ติดตามข่าวสารอย่างมีสติ รับข้อมูลข่าวสารจากช่องทางที่เชื่อถือได้ หากมีความรู้สึกว่าหดหู่และวิตกกังวล ให้ลดการดู อ่าน หรือฟังข่าวนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเอง ด้วยการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ถูกหลักโภชนาการ และออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วงนี้อาจจะไปฟิตเนสหรือสวนสาธารณะไม่ได้ แต่การออกกำลังกายอยู่ที่ห้องก็จะช่วยบรรเทาอาการเครียดได้นะครับ เด็กๆก็อาจมีอาการเครียดได้เช่นกัน ผู้ปกครองควรสังเกตอาการ และเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ระบายความรู้สึก โดยอาจหากิจกรรมให้ทำ เช่นการเล่นของเล่นจากวัสดุรอบตัว หรือการวาดภาพ เพื่อให้เด็กรู้สึกผ่อนคลาย สามารถพูดคุยเรื่องโควิด สิบเก้า กับเด็กๆได้ โดยใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่ออธิบายให้พวกเขาเข้าใจเหตุผลและสถานการณ์ครับ ในกรณีที่พ่อแม่ต้องห่างจากลูกในช่วงกักตัว อาจโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลสองครั้งต่อวัน เพื่อให้เด็กๆไม่รู้สึกว่าถูกทอดทิ้งครับ นอกจากนั้นแล้ว เราอาจสังเกตอาการคนรอบตัวของเราว่ามีอาการเครียดหรือไม่ เนื่องจากบางคนอาจไม่รู้ตัวเองครับ อาจเริ่มจากการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และหากเขามีเรื่องอยากเล่า อยากระบายให้ฟัง ก็ให้รับฟังอย่างตั้งใจ หรือหากต้องการจะประเมินความเครียด สามารถประเมินตัวเองได้ด้วยแบบคัดกรองความกังวลต่อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเมนทัลเฮลท์ ดอท คอม ครับ การปรึกษาจิตแพทย์เป็นเรื่องปกติครับ ไม่ต้องกังวลที่จะพูดคุยกับจิตแพทย์ หากอยากได้รับคำปรึกษา นอกจากนี้กรมสุขภาพจิตมีสายด่วนให้โทรปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เบอร์ หนึ่งสามสองสาม หรือสามารถติดต่อสมาคมสมาริตันแห่งประเทศไทยได้ทุกวัน เวลาเที่ยงถึง สี่ทุ่ม ได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งสาม หกเจ็ดเก้าสาม นะครับ workpoint Today ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ทุกๆคน ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ทั้งกายและใจนะครับ นอกจากนี้ workpoint Today ยังได้จัดทำวิดีโอคู่มือการปฏิบัติตัวในช่วงวิกฤตนี้อีกหลายคลิป สามารถติดตามได้ทาง playlist นี้ กด subscribe กันไว้ได้เลยครับ